ายคัก จักตากอยู่พุ่นจักตากอยู่พี่ อ่ะก็คือข้าวเจ้าเนาะพันธุ์นี่เนาะ
เออ เอาน้ำเอา
อ่ะมันก็แดงอยู่ตัวล่ะแต่ว่ามันหันขาว
เอาแบบไม่เรียกกล่องแล้วว่าแต่ว่ามันมันเราขายพันธุ์ได้ไหมป้า
โอ้ตอนนี้มันออกเหลืองๆเนาะ ออกเหลืองบ่แม่นเหลืองขาวข้าวเจ้าออกเหลืองๆ
อืม
พันธุ์เขาอีหยังเนาะพี่น้องนี่ เพราะว่าพันธุ์เขาหยังก่อนนี่
น่าน ขอน่าน
นานห้าเก้าบ่
จ้า
โอ้ยแหงไว้อยู่ดอกนี่มันอันนั้นน่ะนี่ หอดบ่ายสามนี่สี่โมงแรกนี่ก็โอเคแล้วตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงตากข้าวพี่น้องผู้ใดก็เร่งใส่แดดเพราะว่าแดดดีดีสองวันนี้ พายุจะเข้าพรุ่งนี้คนว่า ไผมีข้าวกับฝ้าวเอาออกมาตาก เดี๋ยวฝนมามันก็สิเป็นอีกบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ฝนนี่ก็ตกอยู่เบิดปีฝนนี่ก็ได้ โดยเฉพาะผู้ใดเกี่ยวข้าวนี่เห็นคนเกี่ยวข้าวบ่ได้นะฝนนี่ ตกได้ตกดี โอ้งามเว้ย เพิ่นขายเพิ่นเพิ่นขายเท่าใดนี่
แปดร้อย ถ้าว่าเสียไปให้โตอยู่อัน ถ้าว่ามันเบิดอะนะไม่ป่าป่ะ มันจะให้โตจัก ว่าจะเอา ให้โตแสนหนึ่งว่ะ ขายไปร้อยขายไปหาเขาเขามีงามปัน
เอาคือว่าเขาเป็นบักหลายสอบคือสิเบิดไว้แท้ แนวนี้อยากได้อยู่
ตากเด้ เขาก็เอาอยู่หันนี่ผู้ละสองแสนสามแสน
โอ้ยโอ้โห
แปดร้อยแปดร้อยเรียงคิวกันเอาอยู่
โอ้ย ก็อยากได้แนวมันนั่นดอก
โทรเอิ้นบ่
หืม
โทรเอิ้นบ่
เออ
เฮ็ดกับปุ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่น
ที่ไหนล่ะ
นะใจเกินร้อย เห็นเจมาตัวละเจโทรมาละ
ไหน
เจโทรรถเก๋ง
เจ๊เฒ่า
ไปก็ได้ดอกตาเขาบอกโคกให้เอาเขามาให้
เห็นนางเห็นนางนอนสองคน
ข้าตาเขาที่ละอ้าย จะมาใส่นี่
ตรงว่า
อืม
ตาเขาปลูกที่ละนี่ต้นนี้เขาปลูก
ไปก็ปลูกคือกันนะยัง
อืม
แล้วก็ต่างว่าน้อยนึงล่ะ
เออแนวนี่มันงามอยู่นี่แนวนี่
หมอมีขั้นเขาเสีย
อืม
เขาเสียบ่
หมอ
เออบ่แต่เขาเออเขาน่านหาเก้า
งามครับงามเลย
เอองาม
ทั้งลมทั้งแดดปาน
เออฟานก่อน เดือนหกยังสิเอานำ พันเขามาใหม่เรื่อยแต่ละปีบ่ได้ใส่ซ้ำพันจักเทื่อขอบมันบ่งาม งามคักม่วนนี่พี่น้องเอ้ยพันข้าวน่านห้าเก้า พันข้าวเหนียว ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
ข้าวเดียวตัวละไม่น้อย